สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ทุกคนครับผมจะปลูกมะเขือเทศ วิธีวันนี้เนี่ยก็คงต้องแบบทำการเพาะลงถาดก่อนเนาะนะครับผมผสมดินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากทราบวิธีการผสมดินปลูกลงกระถางเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้ ตอนนี้ผมใส่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูเมล็ดว่าผมห่อสี่วันเนี่ยเป็นยังไงทุกครั้งที่ผมปลูกผักผมจะทำการห่อเมล็ดก่อนนะนี่ครับ นี่เห็นขาวไหมครับ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เพาะมะเขือเทศไปก็หลายสัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้มะเขือเทศเป็นไงกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ สองถาดนะครับ ถาดแรกกับถาดที่สองถาดที่สองรู้สึกว่าจะโดนหอยทากนะครับกินยอดกินใบเยอะอยู่นะครับแต่ถาดแรกนี้คือสวยมากๆนะครับนี่คือ ตอนนี้มะเขือเทศก็ผมคิดว่าก็คงจะพร้อมที่จะลงแปลงจริงแล้วนะครับโตขนาดนี้ละ ตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยทั้งสองแปลงแล้วนะครับ แต่ต้นกล้าเหลือเยอะมากๆนะ ก็คงจะต้องทำแปลงเพิ่มอีกสักสองแปลงนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่อีกถาดหนึ่งที่ยังไม่เอามานะครับ แล้วก็ถาดนี้ก็ยังเหลืออยู่เยอะ กี่วันผ่านไปไม่รู้ฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามะเขือเทศที่ทำการปลูกนะครับ มาดูตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่คือมีทั้งหญ้าแล้วก็มีทั้งต้นมะเขือเทศนะครับ ทั้งหมดก็ต้นดูอุดมสมบูรณ์นะครับ และหญ้าก็อุดมสมบูรณ์เช่นกันนะฮะในส่วนสองแปลงนี้นะครับผสมกากมะพร้าวนะครับ ไม่มีการใช้ฟางคลุมหน้าดินนะครับ ส่วนสองแปลงนี้นะครับ ก็เช่นกันนะครับ ยังไม่เคยมีการกำจัดวัชพืชอะไรเลยนะครับ แต่มีการนำฟางนะครับมาคลุมหน้าดิน ก็จะสังเกตว่าความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้ตัวนี้นะครับจะไม่ค่อยมีวัชพืชนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการนำฟางเนี่ยคลุมหน้าดินเอาไว้หญ้าเขาก็จะไม่ค่อยขึ้น ส่วนสองแปลงนี้นะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ ทั้งหญ้าแล้วก็ทั้งต้นมะเขือเทศ แต่จะสังเกตนะครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสวยความอวบของต้นเนี่ยจะสังเกตว่าฝั่งที่มีการผสมในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะกากมะพร้าวเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยต้นจะอวบสวยกว่า แล้วก็ฝั่งนี้จะต้นจะไม่ค่อยสวยนะครับ จะสังเกตว่าผมก็ปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มีผักบุ้งมีสลัดมีต่างๆ แล้วก็แปลงฝั่งนี้นะครับ ก็มีถั่วด้วยมีกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ มีตรงนี้ก็เป็นสลัดนะครับเพิ่งคลุมไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการทำความสะอาดสวนนะฮะค่อนข้างที่จะสะอาดหูสะอาดตาขึ้นนิดหนึ่งแหละนะครับ แต่ก็ยังไม่จัดระเบียบอของอะไรต่างๆ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพิ่งทำความสะอาดเมื่อวานเองนะครับ ดูครับ อันนี้หลังบ้านนะครับ แต่ก่อนรกมากตอนนี้แบบเกรียนละ จ้าหลังจากหลายวันผ่านไปนะครับ ก็ต้นมะเขือเทศตอนนี้นะฮะได้ทำค้างและก็พัฒนานะครับทำความสะอาดทางวัชพืชอะไรต่างๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับได้ทำค้างนะครับ ก็ไม่เชิงว่าทำค้างหรอกนะฮะก็แค่แบบทำการนะครับมัดเชือกขึงกับเสากับหลักที่ผมปักเอาไว้นะครับ เหมือนเป็นการประคองต้นของเขาเอาไว้นะครับ ช่วยในการตอนที่เขาออกดอกออกผลเนี่ยมันต้นเขาจะหนักนะครับแล้วก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการพยุงนะครับไม่ให้ต้นหักต้นนอนกับดินนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้ตัวต้นมะเขือเทศนอนกับดินเนี่ยอาจจะติดพวกเชื้อราพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆเนาะที่มากับดินนะครับ อันนี้นะครับก็หลายวันผ่านไปผมอาจจะไม่สามารถที่จะบอกเวลาได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับเวลา <laughs> โอเคทุกคนครับตอนนี้ก็มีทั้งดอกนี่ มีทั้งดอกแล้วก็มีทั้งลูกนะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้ทั้งสองแปลงแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ขั้นตอนกำลังจะทำการตัดตกแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของที่กิ่งที่มันแบบด้านใต้เนี่ยเราตัดออกเราไม่จำเป็นต้องให้มันมีลูกมีผลนะครับ เราให้ ตัวสารอาหารเนี่ยไปบำรุงอยู่ตามยอดตามลูกตามผลดีกว่านะครับ กิ่งด้านล่างนี้เราก็ตกแต่งเราก็ตัดออกนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ให้มันโล่งให้มันโปร่งอยู่ด้านล่างนะครับแต่พวกเชื้อราต่างๆจะได้ไม่ค่อยมีด้วย
นี่ผมจะตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่าง เอาให้มันโล่งเลย เขี่ยแบบนี้เลย
โอเคทุกคนครับตอนนี้ก็ทำการตัดตกแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับในช่วงเย็นๆในวันนี้นะครับก็คงจะอีกไม่อีกไม่นานนะฮะจะได้เห็นผลผลิตที่ผมตั้งใจพาทุกคนนะครับปลูกตั้งแต่เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตของผมเนี่ยจะลูกโตขนาดไหนนะครับแล้วก็น่ากินหรือเปล่านะครับอาจจะมีเมนูนะครับตำส้มตำให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับก็เดี๋ยวรอแตงกวาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะก็จะเห็นลูกใหญ่ๆลูกโตๆนะครับพร้อมรับฟังธรรมนะครับจากมะเขือเทศ คลิปนี้ <laughs> โอเคทุกคนน่าจะคลิปนี้ยาวมากๆนะครับเดี๋ยวทุกคนครับยังไงก็ ระหว่างนี้นะฮะมันก็จะมีปัญหาเรื่องพวก มะเขือเทศเนี่ยมันรากมันจะลอยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ารากมันจะออกตามตามต้นของเขานะฮะบางต้นก็จะลอยออกมาเลยนะครับก็คือมันพยายามที่จะออกรากแล้วก็แทงลงดินนะฮะเราก็พยายามนะครับขุดดินนะครับกลบเอานะครับหรือใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบดินนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีช่วยในเรื่องของรากลอยได้นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับก็โตนะครับก็เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับก็แค่รดน้ำเช้าเย็นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับมีการบำรุงนะครับทางใบบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับประมาณอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่ามันจะลูกสวยลูกโตขนาดไหนนะครับนี่ความเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคน ตอนแรกเนี่ยคือยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้แบบปลูกเพิ่มเข้ามาอีกหลายแปลงเลยดูว่าทุกคน นี่ผักบุ้งก็ได้เก็บแล้ว พวกสลัดพวกอ่ากวางตุ้งฮ่องเต้อยู่นู่นพวกถั่วฝักยาวนะครับนี่ก็ได้เก็บได้ปลูกโตขนาดนี้นะทำค้างเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูทุกอ่าทุกๆอย่างนั่นแหละนะครับก็เป็นการอ่าทำงานปลูกพืชผสมผสานนะครับกันไปนะครับโอเคทุกคนครับคลิปการปลูกมะเขือเทศ อี พี หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเอาหลายเดือนมากนะครับเดี๋ยวผมสรุปอีกทีหนึ่งว่ากี่เดือนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นกราฟิกให้ดูแล้วกันนะครับผมขอไปดูไฟล์แล้วก่อนแล้วกันนะครับว่ากี่เดือนนะครับตั้งแต่ลงกระบะเพาะจนถึงทุกวันนี้นะครับ อี พี หนึ่งนะครับจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะจะได้ทำคลิปการปลูกผักแบบแบบสุขสนุกและก็วิถีบ้านๆของผมนะครับเนี่ยก็อย่าลืมนะครับมาติดตามชมคลิปนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยพยายามปล่อยทุกวันทุกวันนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย